สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้เป็นตอนที่เจ็ดของซีรีส์ เติบโตขึ้นในความรักด้วยการเฝ้าเดี่ยวจากพระคัมภีร์หนึ่งโครินธ์ วันนี้เรามาถึงบทที่หกข้อ สิบสองถึงยี่สิบ นะครับ สำหรับภาพรวมของเอ่อ บทที่หกข้อ สิบสองถึงยี่สิบ ก็คือร่างกายของคุณไม่ใช่ของคุณอีกต่อไปแล้วนะครับ คือหลังจากที่ท่านเปาโลเตือนสติเรื่องวิถีชีวิตเก่าๆในตัวตนเก่า ไปแล้ว จากนั้นท่านเปาโลก็หันมาจัดการกับคำสอนผิดๆที่กำลังแพร่หลายในเมืองโครินธ์ ซึ่งพวกเขาก็ใช้เสรีภาพในพระคริสต์มาเป็นข้ออ้างในการทำบาปทางเพศ เปาโลได้โต้แย้งอย่างทรงพลัง ด้วยการชูคุณค่าและความสำคัญของร่างกายของผู้เชื่อขึ้นสู่ระดับสูงที่สุดเลยนะครับ ผมจะแบ่งปันเนื้อหาออกเป็นสองท่อนหลักๆนะครับ ท่อนแรกก็เป็นสโลแกนของชาวโครินธ์ และหลักการตอบโต้ของท่านเปาโล อยู่ในข้อ สิบสองถึงสิบสี่ ผมจะอ่านช้าๆนะครับ ข้าพเจ้าทำสิ่งสารพัดได้ แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งที่ทำนั้น จะเป็นประโยชน์ ข้าพเจ้าทำสิ่งสารพัดได้ แต่ข้าพเจ้าไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจของสิ่งใดเลย อาหารมีไว้สำหรับท้อง และท้องก็สำหรับอาหาร แต่พระเจ้าจะทรงให้ทั้งท้องและอาหารสิ้นสูญไป แล้วร่างกายนั้นก็ไม่ได้มีไว้เพื่อการล่วงประเวณี แต่มีไว้สำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้า และองค์พระผู้เป็นเจ้า ก็มีไว้สำหรับร่างกาย พระเจ้าได้ทรงชุบ องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นขึ้นมาใหม่ และพระองค์จะทรงชุบให้เราทั้งหลายเป็นขึ้นมาใหม่โดยฤทธิเดชของพระองค์ด้วย พี่น้องที่รักท่านเปาโลก็เริ่มต้นด้วยการยกเอาสโลแกนที่ พวกชาวโครินธ์ชอบใช้มาพูด สองประโยคนะครับ แล้วก็หักหักล้างมัน สโลแกนแรกก็คือพวกเขาจะพูดกันว่า ข้าพเจ้าทำสิ่งสารพัดได้ นี่ก็เป็นสโลแกนแรกของชาวโครินธ์นะครับ แล้วก็เป็นการบิดเบือนคำสอนเรื่องเสรีภาพคริสเตียนด้วย พวกเขาใช้สโลแกนแรกนี้เป็นใบอนุญาตให้ทำอะไรก็ได้ตามใจตัวเอง ท่านเปาโลก็ตอบโต้ด้วยสองหลักการก็คือหลักการแรก แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งที่ทำนั้นมันจะเป็นประโยชน์ ความหมายก็คือเสรีภาพของเราจะต้องถูกควบคุมด้วยความรัก คำถามที่เราจะต้องถามตัวเองเสมอก็คือทุกสิ่งที่เราทำนั้น มันทำด้วยความรักและเสริมสร้างคนอื่นหรือไม่ ประการที่สองก็คือ ข้าพเจ้าจะไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจของสิ่งใด เห็นไหมครับ เสรีภาพที่แท้จริงต้องไม่นำเรากลับไปเป็นทาสของบาปหรือถูกขังไว้ด้วยสิ่งเสพติดใดๆอีกนะครับ จากนั้นก็มาดูสโลแกนที่สองของชาวโครินธ์ เขาพูดกันว่าอาหารมีไว้สำหรับท้อง ท้องก็มีไว้สำหรับอาหาร ตรงนี้ก็เป็น mindset ของชาวโครินธ์พวกเขาใช้หลักการนี้เปรียบเปรยว่าเรื่องเพศมันก็เหมือนเรื่องการกินนั่นแหละ เป็นแค่ความต้องการทางกาย จบแล้วก็จบไป ไม่มีผลอะไรฝ่ายวิญญาณ แต่ท่านเปาโลตอบโต้อย่างหนักแน่นว่า ร่างกายพวกคุณไม่ได้มีไว้สำหรับล่วงประเวณี แต่มีไว้สำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้า ร่างกายของพวกคุณมีเป้าหมายที่สูงส่งกว่านั้น ร่างกายของพวกคนจะมีอนาคตนิรันดร์ คือพระเจ้าไม่เพียงแต่ทำให้พระเยซูเป็นขึ้นมา แต่พระองค์จะทำให้คุณเป็นขึ้นมาใหม่ด้วย โดยฤทธิเดชของพระองค์เช่นกัน ดังนั้น ร่างกายของคุณจึงไม่ใช่ของที่จะใช้แล้วทิ้ง แต่จะคงอยู่ถาวรนิรันดร์ ตรงนี้ท่านเปาโลก็กำลังรื้อถอนความคิด mindset ที่ชาวโครินธ์เขาแบ่งแยกร่างกายกับจิตวิญญาณออกจากกันนะครับ ซึ่งมันเป็นแนวคิดของปรัชญากรีกที่แพร่หลายในยุคนั้น แล้วก็ไม่ได้ต่างอะไรกับชาวโลกในยุคนี้นะครับ ผู้คนมักจะคิดว่าสิ่งที่เขาทำอะไรกับร่างกายของเขานั้น มันจะไม่มีผลต่อจิตวิญญาณ แต่ท่านเปาโลยืนยันว่าความเชื่อคริสเตียนนั้นเกี่ยวข้องกับชีวิตโดยรวมทั้งหมด ความเชื่อของเรามันเกี่ยวข้องทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ ร่างกายเรามันไม่ใช่แค่เป็นเปลือก แต่เป็นเครื่องมือที่มีเกียรติสำหรับรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้า และมีส่วนในพระสัญญาแห่งการฟื้นคืนชีพด้วย คราวนี้ก็มาดูท่อนที่สองนะครับ ข้อ สิบห้า ถึง ยี่สิบ ท่านเปาโลก็ให้เหตุผลที่ลึกซึ้งสามประการว่าทำไมพวกเราจะต้องหนีออกจากการล่วงประเวณี ประการแรก เพราะว่าร่างกายของคุณเป็นอวัยวะของพระคริสต์นะครับ อยู่ในข้อ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ผมจะอ่านช้าๆนะครับ ท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นอวัยวะของพระคริสต์ เมื่อเป็นเช่นนั้นจะให้ข้าพเจ้าเอาอวัยวะของพระคริสต์มาเป็นอวัยวะของหญิงแพทย์สยาได้หรือ ขอพระเจ้าอย่ายอมให้เป็นเช่นนั้นเลย ท่านไม่รู้หรือว่าคนที่ผูกพันกับหญิงแพทย์สยาก็เป็นกายอันเดียวกันกับหญิงนั้น เพราะพระองค์ได้ตรัสว่าเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน แต่ส่วนคนที่ผูกพันกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระองค์โดยพระวิญญาณ ตรงนี้ท่านเปาโลถามคำถามที่น่าตกใจนะครับว่า คุณไม่รู้หรือว่าร่างกายของคุณเป็นอวัยวะของพระคริสต์ คุณได้ถูกต่อกิ่งเข้ากับพระเยซูจนเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์แล้ว การเอาร่างกายของคุณไปมีเพศสัมพันธ์นอกสมรส โดยเฉพาะกับโสเภณี จึงเปรียบเหมือนการเอาอวัยวะของพระคริสต์ไปต่อกับคนอื่น มันเป็นสิ่งลบหลู่ที่น่าสยดสยองอย่างยิ่งนะครับ ความบาปที่สองก็คือบาปทางเพศนะครับเป็นบาปต่อร่างกายตนเองอยู่ในข้อสิบแปด จงหลีกเลี่ยงเสียจากการล่วงประเวณีความบาปทุกอย่างที่มนุษย์กระทำนั้นเป็นบาปภายนอกกายแต่คนที่ล่วงประเวณีนั้นทำผิดต่อร่างกายของตนเอง ตรงนี้ท่านเปาโลสั่งให้หนีออกจากการล่วงประเวณี ท่านไม่ได้บอกให้สู้นะครับแต่ให้หนี เพราะมันอันตรายเป็นพิเศษ ท่านให้เหตุผลว่าบาปอื่นๆเกิดขึ้นนอกกายแต่บาปทางเพศเป็นบาปที่เราทำต่อร่างกายของตัวเราเองโดยตรง มันเป็นการบิดเบือนและทำลายความเป็นหนึ่งเดียวที่พระเจ้าทรงออกแบบไว้ ประการที่สาม ร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ อยู่ในข้อ สิบเก้าถึงยี่สิบ นะครับข้อนี้สำคัญมาก คริสเตียนหลายๆคนก็ยังไม่รู้ตัวว่าร่างกายของเขาเป็นวิหารของพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์มาสถิตอยู่ในตัวเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะอ่านช้าๆนะครับ ท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งสถิตอยู่ในท่าน ท่านได้รับจากพระเจ้าท่านไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเองพระเจ้าได้ทรงซื้อท่านไว้แล้วด้วยราคาสูงเหตุฉะนั้นจงถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของท่านและจิตวิญญาณของท่านซึ่งเป็นของพระเจ้า นี่ก็เป็นเหตุผลสำคัญที่สุดนะครับ พวกคุณไม่รู้หรือว่าร่างกายของคุณเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้สถิตอยู่ในตัวคุณ พระเจ้าไม่ได้สถิตอยู่ในอาคารที่สร้างด้วยมืออีกต่อไปแล้วนะครับแต่พระเจ้าเลือกที่จะเข้ามาสถิตอยู่ภายในร่างกายของผู้เชื่อทุกคนตั้งแต่วันแรกที่คุณอธิษฐานรับเชื่อต้อนรับพระเยซูนั่นแหละครับ สำหรับบทสรุปสุดท้ายในเฝ้าเดี่ยววันนี้ ดังนั้นท่านไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเองพระเจ้าซื้อท่านไว้แล้วด้วยราคาสูงคือพระโลหิตของพระเยซู เหตุฉะนั้นจงถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของท่านเถิด เอาละครับถึงตรงนี้ให้คนหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่ามีเรม่าพิเศษอะไรที่พระองค์ต้องการจะบอกคุณหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผม เรม่าที่ได้รับก็คือ เรม่าแรกพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนผมว่าเสรีภาพในพระคริสต์มีไว้เพื่อรับใช้พระเจ้าและรับใช้กันและกันไม่ใช่เพื่อจะทำอะไรตามใจชอบตามใจตัวเองนะครับ เสรีภาพที่แท้จริงไม่ใช่การมีสิทธิ์ทำทุกอย่างที่อยากทำ แต่คือการมีฤทธิเดชที่จะไม่ทำในสิ่งที่ไม่ถวายเกียรติพระเจ้าและไม่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ก่อนที่ผมจะใช้เสรีภาพของผมทำอะไรผมจะต้องถามตัวเองสองคำถาม ดังที่ท่านเปาโลแนะนำไว้เสมอก็คือข้อแรกสิ่งนี้ที่ผมจะทำนี้มันเป็นประโยชน์ต่อใครๆหรือไม่อย่างไรข้อสองก็คือสิ่งนี้มันจะทำให้ผมตกเป็นทาส ของอะไรหรือของมันอยู่หรือเปล่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนผมว่า ด้วยเรม่าข้อสองนะครับคือร่างกายของตัวผมเองมันไม่ใช่ของตัวผมเองแล้วแต่เป็นวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า พี่น้องที่รักครับเรม่านี้ก็เปลี่ยนแปลงมุมมองต่อร่างกายของผม โดยสิ้นเชิงเลยนะครับ คือว่าร่างกายของเรามันไม่ใช่แค่เป็นของของเราที่จะเอาไปทำอะไรก็ได้ตามใจชอบซะแล้วแต่มันเป็นของของพระเจ้าแล้วนะครับเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่พระวิญญาณของพระเจ้าคือพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ด้วย ทุกสิ่งที่คุณทำกับร่างกายไม่ว่าจะเป็นการกินการการดื่มการพักผ่อนหรือเรื่องเพศ มันคือสิ่งที่เรากำลังทำในพระวิหารของพระเจ้าเลยนะครับเพราะเราถูกซื้อมาแล้ว การใช้ร่างกายถวายเกียรติพระเจ้าจึงถือว่าเป็นการนมัสการพระเจ้าด้วยนะครับ ดังนั้นพี่น้องที่รักครับการรักษาความบริสุทธิ์ทางเพศและการดูแลร่างกายของเรานั้น มันก็ไม่ได้เป็นกฎเข้มงวดที่น่าเบื่อแต่เป็นการตอบสนองนะครับตอบสนองต่อ พระเจ้าด้วยความกตัญญูตอบสนองต่อราคาที่พระเยซูจ่ายแพงมากเพื่อไถ่เรา เมื่อเราตระหนักว่าเรามีคุณค่ามหาศาลในสายพระเนตรของพระเจ้าเราก็จะอยากใช้ร่างกายนี้ซึ่งเป็นของพระองค์เพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ด้วยความชื่นชมยินดีนะครับ จำเคล็ดลับของคริสเตียนพันธสัญญาใหม่ได้ไหมครับ คือเราเป็นแล้วเราจึงทำนะครับไม่ใช่เราพยายามทำเพื่อเราจะได้เป็น คุณไม่ได้พยายามที่จะทำเพื่อให้พระเจ้ายอมรับหรือรักคุณและอวยพรคุณไม่ใช่ แต่คุณเป็นแล้วพระเจ้าให้คุณเป็นแล้วโดยพระโลหิตที่แพงมากของพระเยซู และเมื่อคุณเป็นแล้วคุณจึงทำนะครับมันกลับกันนะครับ เอาละครับพี่น้องถึงตรงนี้ก็มาร่วมสนุกกันให้คุณตอบคำถามต่อไปนี้โดยพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ คำถามข้อแรกก็คือ มีเสรีภาพอะไรในชีวิต ที่คุณกำลังใช้เสรีภาพนั้นอยู่ โดยไม่เคยหยุดถามด้วยสองคำถามของท่านเปาโลเลยว่า สิ่งนั้นเป็นประโยชน์ต่อคุณและคนอื่นจริงหรือสิ่งนั้นมีอำนาจเหนือคุณหรือควบคุมคุณอยู่คุณเสพติดอยู่หรือหรือเปล่า ข้อสอง ถ้าคุณเชื่อจริงๆว่าร่างกายของคุณคือพระวิหารที่พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ด้วย จะมีอะไรบ้างที่คุณต้องขับไล่ออกไปหรือทำความสะอาดจากวิหารของคุณในวันนี้ เช่นสิ่งที่คุณดูสิ่งที่คุณฟังหรือสิ่งที่คุณกินและดื่ม ข้อสาม คุณปฏิบัติต่อร่างกายของคุณเหมือนทรัพย์สินส่วนตัวที่จะใช้อย่างไรก็ได้หรือเหมือนเป็นทรัพย์สินอันล้ำค่าที่พระเจ้าฝากไว้ให้คุณดูแลอารักขาเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ ข้อสี่คำว่าพระเจ้าซื้อท่านไว้แล้วด้วยราคาสูง มันสะท้อนออกมาเป็นการกระทำในชีวิตประจำวันของคุณอย่างไรบ้างถ้าคุณตระหนักถึงความจริงนี้ คุณใช้ร่างกายที่พระองค์ไถ่มาเพื่อแสวงหาความสุขชั่วคราวบนโลกหรือใช้มันเพื่อเป็นการนมัสการตอบแทนพระคุณของพระองค์ครับ ข้อ ห้า เมื่อเผชิญกับการทดลองทางเพศ คุณกำลังพยายามยืนหยัดต่อสู้ด้วยกำลังตัวเอง หรือคุณกำลังเชื่อฟังคำสั่งของเปาโลที่จะหลบหนีออกมาจากสถานการณ์นั้นอย่างรวดเร็ว คุณทำอย่างไรครับ พี่น้องที่รักเมื่อคุณใคร่ครวญคำถาม ห้า ข้อนี้แล้ว ก็อย่าลืมอธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยสำแดงให้คุณรู้ตัวด้วยนะครับ แล้วก็จดบันทึกลงสมุดเฝ้าเดี่ยว หรือนำมาแบ่งปันโดยพิมพ์ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ พรุ่งนี้ เราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันต่อใน หนึ่งโครินธ์บทถัดไปนะครับ อย่าพลาดกดกระดิ่งกดติดตามอย่างต่อเนื่อง เพื่อคุณก็จะได้เติบโตขึ้นในความรักของพระเจ้าไปด้วยกัน และจะได้เป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่ผู้คนมากมายได้ ขอพระเจ้าอวยพรครับ